เพื่อนๆครับนี่คือ3เหรียญรัชกาลนะครับคือรัชกาลที่1นะครับผมแล้วก็รัชกาลที่4รัชกาลที่5นะครับทั้ง3เหรียญนี้เป็นเหรียญวาระที่หลวงปู่ทิมนะครับแล้วก็หลวงปู่โต๊ะร่วมปลุกเสกนะครับเพื่อนๆนี่ทั้ง3รุ่นนี้นะครับเป็นเกจิในชุดเดียวกันในการปลุกเสกนะครับแล้วก็เป็นเนื้ออัปปาก้า2เหรียญนะครับนี่ด้านล่างส่วนเหรียญบนเนี่ยจะเป็นเนื้อเงินนะครับเพื่อนๆนี่เนื้อเงินเขาจะมีความผิวเขาใจนี่กว่านะนี่ของรัชกาลที่1ปี10นะครับอันนี้ ส่วนอันนี้ปี07นะครับนี่รัชกาลที่4แล้วรัชกาลที่5นี่คือปี11นะครับเป็นเหรียญปีลึกนะครับเป็นเหรียญปีลึกยุคต้นๆทั้งนั้นเลยทั้ง3เหรียญแล้วก็วาระดีพิธีใหญ่ออกแบบพิมพ์ทั้ง3แบบนี้นะครับผมจะบอกเลยเพื่อนๆคือเป็นแบบพิมพ์บล็อกกษาปณ์ผลิตด้วยกันทั้ง3รุ่นนะครับ นี่นะครับความสวยงามคมชัดไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าเราเน้นความคมชัดอยู่แล้วนะครับในการสะสมนี่นะครับสวยงามคมชัดนะครับเป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าพบเจอโอกาสพบเจอน้อยนะครับโอกาสพบเจอน้อยแต่ถามว่าพบเจอได้ไหมพบเจอได้แต่ว่าจะน้อยกว่าที่ระลึกรุ่นอื่นๆนะครับที่มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยอย่างรุ่นนี้บล็อกกษาปณ์หายากมากนะครับผมของรัชกาลที่4นะครับ